คราวนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญก็คือแกะมันออกมาจากพิมพ์อ่า นี่ค่ะ ก็จะได้ชิ้นข้าวเรียบ pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบดินเกาหลีกับแป้งโดนะคะ ว่าสองอย่างนี้เนี่ยมีคุณสมบัติเหมือนหรือต่างยังไงนะคะ ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวดินเกาหลีกันก่อนนะคะ โดยดินเกาหลีที่พิงซื้อมาจะเป็นแบบ ยี่สิบสี่ สีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย เปิดออกมานะคะ ก็จะได้เป็นอุปกรณ์สำหรับงานปั้นเนี่ยค่ะ สามชิ้น แบบนี้นะคะ ก็จะมีส่วนปลายทั้งสองด้านนะคะ ที่ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็สีนะคะ เขาก็จะให้มาทั้งหมด ยี่สิบสี่ สี แล้วก็จะมีคู่มือค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการปั้นง่ายๆ แล้วก็การผสมสี เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองผสมกันด้วยว่ามันได้ตามอย่างที่เขาแนะนำจริงหรือเปล่านะคะ ก็การปั้นก็จะมี คู่มือก็จะมีสองด้านค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีกันเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยปั้นดินเกาหลีกันไหมคะ แล้วชอบหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกกันได้เลย โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีเลยนะคะ คือพิงเคยซื้อแบบ สิบสอง สีมาแล้วรู้สึกเล่นไม่พอ คราวนี้ก็เลยสั่งแบบ ยี่สิบสี่ สีมาเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขามีสีแบบค่อนข้างหลากหลายนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อของวัสดุกันนะคะ เดี๋ยวเลือกเป็น สีชมพูแล้วกันนะคะ อันนี้ อ่ะ เขาก็จะมาในกล่องที่เป็นแบบ เก็บไม่ให้อากาศเข้านะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อ ดินเกาหลีก็จะค่อนข้างนิ่มค่ะ ก็กลิ่นก็ไม่ได้มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นธรรมดา ค่ะ ไม่ เราก็ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นด้วยค่ะ ก็จะรู้สึกหนืดหนืดมือนิดนึงนะคะ ถ้ายืดก็ได้พอสมควรค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยืดเหมือนสลามนะคะ คือจุดเด่นของดินเกาหลีเนี่ยค่ะ เขาจะ ปั้นแล้วก็สามารถเก็บเป็นชิ้นงานได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพิงจะมาลองกดดินเกาหลีไปกับ ตัวแม่พิมพ์ดูนะคะ เป็นแม่พิมพ์จากจากแป้งโด การปั้นก็ ทำได้ง่ายค่ะ นิ่มปั้นง่ายมากๆ ก็ถ้ายังไม่ใช้เราก็เก็บเอาไว้ในกล่องเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็จะ แนบไปกับรูปทรงถ้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้แน่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะผสมสียังไง เดี๋ยวเลือกเป็น เดี๋ยวเราลองดูในนี้ อยากได้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพิงจะเอาสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินแบบนิดหน่อย ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ รู้จักการผสมสีด้วยว่าเหลืองผสมน้ำเงิน กลายเป็นสีเขียวได้ด้วย อ้าว นี่เริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ก็ฝึกกล้ามเนื้อมือได้ดีมากๆเลยค่ะ ปั้นง่ายเพราะว่ามันนิ่มค่ะ อ่านี่เริ่มเป็นสีเขียวอ่อนแล้ว อ่า เมื่อกี้นะคะก็คือจากสีเหลืองอันนี้แล้วก็กลายผสมน้ำเงินปั๊บก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้ค่ะ บิงขอเอาไปเก็บไว้ในสีเขียวเลยละกันเนาะ ตรงนี้ก็ต้องปิดฝาให้สนิทนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าลมเข้าไปเนี่ยดินเกาหลีเขาจะแข็งตัวค่ะ เดี๋ยวบิงจะเอาดินเกาหลีนะคะ มาใส่ในถาดแม่พิมพ์ของแป้งโดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาอุปกรณ์มาวางไว้ข้างๆก่อนนะคะ เผื่อว่าต้องใช้ช่วย อันดับแรกเดี๋ยวเราจะปั้นข้าวกันก่อน แล้วก็ใช้สีขาว ถ้าเราไม่มีลูกกลิ้งกดใช่ไหมคะ เราก็หาอะไรแบนๆ อ่า มากด แล้วส่วนที่เกินล้นออกมานะคะ เราก็ เอา อุปกรณ์ของเขามาปาด ทิ้งออกไปนะคะ เพราะว่าจะช่วยเรื่องของความสวยงามนั่นเอง นี่ค่ะ นี่ก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ เพราะว่ามันยังนิ่มอยู่ แล้วก็เก็บใส่กระปุกไว้เหมือนเดิม คราวนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญก็คือแกะมันออกมาจากพิมพ์ อ่า นี่ค่ะ ก็จะได้ชิ้นข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะแกะไม่ยากค่ะ ก็จะได้ข้าวมาแล้ว เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ ก่อนนะคะ ต่อไปขอทำเป็น ตัวปลาหมึก ปลาหมึกเราขอใช้เป็นสีแดงนี้ อ่า เพื่อให้มันตัดกับข้าวสีขาวของเรานะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็เอาออกไม่ไม่ค่อยยากค่ะ ก็จะได้เป็นตัวปลาหมึกมา แล้วเราก็รีบเอาไปวางนะคะ บนข้าวของเราได้เลย แบบนี้ แล้วด้วยการที่มันเป็นดินเกาหลีเหมือนกันนะคะ สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะติดกันเองนะคะ เราไม่ต้องใช้กาวเลย ก็จะได้ชิ้นงานสวยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจากแม่พิมพ์ต่างๆแบบนี้เราจะได้ชิ้นงานแบบไหนค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นซูชิหน้ากุ้ง หน้าปลาแซลมอน หน้าปลาหมึก หน้าปลาโอ แล้วก็หน้าปลาหมึกนะคะ อ่า อันนี้ทิ้งพิงทิ้งผลงานไว้ประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะคะ เขาก็จะติดกันแบบนี้แล้วไม่ไม่หลุดออกมานะคะ อันนี้สามารถที่จะเก็บไว้เปิดร้านซูชิได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณสมบัติของดินเกาหลีเนี่ยเขาจะอยู่ทรงแล้วก็ไม่เป็นเชื้อราด้วยค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแป้งโดค่ะ สิบ สีที่พิงซื้อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีสีอะไรบ้าง โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งโดนะคะ ยี่ห้อ Color Dough นี่นะคะ เป็นกระปุกเล็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในเขาเป็นแบบไหน นี่เปิดออกมานะคะ เขาก็จะแรปด้วยพลาสติก แล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วย กลิ่นเขานะคะจะคล้ายๆกลิ่นของหมากฝรั่งค่ะ โดยแป้งโดนี่นะคะ เขาก็จะมีคุณสมบัตินิ่มเหมือนกันค่ะ แบบนี้ เวลาจับไปนะคะ มันจะมีความรู้สึกถึงความเป็นน้ำมันเล็กเล็กน้อยค่ะ ก็คือมันจะมันๆมือนะคะ เวลาเอาไปวางบนกระดาษหรือแผ่นพลาสติกเนี่ย เขาก็จะมีความมันนะคะ กลิ่นเหมือนหมากฝรั่ง ก็ปั้นง่ายค่ะ แล้วก็ตรงฝาของเขาทุกอันเนี่ย ก็จะมีเหมือนแบบแม่พิมพ์มาให้ อันนี้ อ่า ก็จะได้เป็นแบบรสแบบนี้นะคะ จะทำเป็นชิ้นงานก็ได้ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาผสมนะคะ สีเหลืองกับสีฟ้ากันดูค่ะ อยู่นะคะ ก็เปลี่ยนสีเหมือนกันค่ะ จากสีเหลืองก็ผสมน้ำเงินก็กลายเป็นสีเขียวนะคะ แบบนี้ นี่นั่นเองค่ะ อันนี้สีเขียวพิงเอามาทำเป็นใบไม้เลยละกันเนาะ แล้วก็ซูชิแล้วก็จะใช้สีขาว แกะง่ายมากค่ะ อ่า เราก็จะได้ข้าวเรียบร้อยแล้ว เป็นกุ้งละกันเนาะ
ข้อควรระวังของแป้งโดก็คือเวลาเก็บไปนานๆบางทีอาจจะมีเชื้อราได้ค่ะ
แป้นพิมพ์นี้ก็จะเหมาะกับเด็กๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้งานปั้นอะไรมาก กดได้ง่ายๆค่ะ อ่า กดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี้นะคะ ก็ ถ้าไม่มีอุปกรณ์แบบนี้เราก็ใช้ไม้ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะเหมือนกัน มันจะแกะออกจากพิมพ์ได้ง่ายมากเลย นี่ก็จะได้กุ้งแล้ว แล้วก็รีบเอามาวางบนข้าวนะคะ นี้ก็จะได้ตัวซูชิที่มาจากแป้งโดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซูชิที่ทำมาจากแป้งโดนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยพิงปั้นไว้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เพิ่งปั้นนะคะ สีเขียวเพิ่งพิมพ์ขึ้นมา จะเห็นว่า ลักษณะของแป้งโดเนี่ย ต่อให้ทิ้งนานขนาดไหนนะคะ ตัวแป้งโดเนี่ยมันก็จะไม่ติดกันนะคะ อาจจะต้องเอากาวมาทาถ้าเกิดว่าอยากให้ชิ้นงานอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้หลายๆวันเนี่ย แป้งโดเขาแห้งเนี่ย แป้งโดเขาก็จะร่วนนะคะ แล้วก็ชิ้นงานก็จะพังไปค่ะ แถวบนนะคะ จะเป็นชิ้นงานที่ทำจากดินเกาหลี แล้วก็แถวล่างจะทำจากแป้งโดค่ะ แป้งโดเขาจะมีความมันๆอยู่ แล้วอันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอมากค่ะ ก็จะเป็นชิ้นงานที่ทำจากดินเกาหลีที่พิงปั้นเองนะคะ จากคู่มือเป็นคุณเม่นนั่นเองค่ะ ก็จะปั้นตัว ปั้นหัว ปั้นเท้าแบบนี้ก่อน แล้วก็ปั้นขนเม่นนะคะ มาติด อ่า อันนี้ก็จะเก็บไว้ได้นาน อันนี้พิงทำไว้ตั้งแต่ เป็นหลายเดือนแล้วนะคะ ชิ้นงานก็ยังสวยอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ก็หวังว่านะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเลือกแป้งโดนะคะ ที่เหมาะสมที่คุณพ่อคุณแม่ชอบนะคะ ให้กับลูกๆได้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ